โดยบังเอิญโชคดี หัวหงอกติดดิน มาพบ คนของแผ่นดิน
เห็นไหม เอาหมด เข้าแล้วเกินอะไรอะไรเนี่ย มีเท่าไป <laughs> มีเท่าไป อืม เขียน ครับ แล้วก็แบะปลึดออกมาเลย หน่อไม้
คิดถึงพ่อ สานต่องานพ่อสร้าง ครับป๋าอวบ มีแนวคิดยังไงครับกับคำวลีอย่างนี้ครับ
สานต่องานพ่อสร้าง นี่ส่วนมากที่เห็น งานของพ่อส่วนมากก็อยู่ในทฤษฎี และอยู่ในตำรา แต่งานของพ่อจริงๆพ่ออยากให้อยู่อยู่บนลงบนดิน มันถึงจะเกิดแต่วันนี้งานที่พ่อไม่เกิดเพราะว่า คิดท่องจำและอยู่ในท่องตำรากันอย่างเดียวสามห่วงสองเงื่อนไข ในสามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วง คืออะไรบ้างสามห่วง หนึ่งความพอประมาณอะไรคือพอประมาณนะ วันนี้เรากินเนี่ยเราใช้เนี่ยพอประมาณหรือยัง แล้วเราเสพทรัพยากรพอประมาณกันหรือยัง ใช่ไหมเออตอนนี้ไม่พอประมาณมันเสพมันเสพเกินเกินไปแล้ว สองคือ ห่วงที่สองคือตกในในความประมาท วันนี้เราไม่ได้ป้องกันคือไม่ได้มีภูมิภูมิคุ้มกันเราเลยคือไม่ได้สร้างของกินเองเลย จะซื้ออะไรก็หิวอะไรก็แวะมาหรือ อ่า ขอรุดพุ่มพวงเท่านั้นเอง เรายังพึ่งตัวเองไม่ได้ใช่ไหมนี่ตกในความประมาทแล้ว สามภูมิคุ้มกันอะไรคือความคุ้มกันอ่ะ เราต้องสร้างของกินจ้างสี่พอในโดยก้างป่าสามอย่างของพ่อนี่แหละให้เกิดสี่พอขึ้นมาได้ คำว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง บางคนก็ยังยังตีคำว่าป่าสามอย่างไม่ถูกประโยชน์สี่อย่างไม่ถูก วันนี้เราไปไหนก็เห็นจะป่าเชิงเดี่ยวมีแต่ไร่อ้อยไร่มันไร่ข้าวโพดที่เป็นเป็นป่าเชิงเดี่ยวแล้วก็เลยไม่ใช่ป่าสามอย่าง คำว่าป่าสามอย่างของพ่อต้องมีผสมผสานต้องมีไม้พอกินพออยู่พอใช้และพอร่มเย็น เมื่อเราตั้งตั้งสามป่าสามอย่างมาได้เราก็จะมีสี่พอ เมื่อเรามีสี่พอขึ้นมาเพราะเราก็จะมีบันไดเก้าขั้น พ่อไม่ได้สอนเราให้ให้วิ่งไปหาเงินมาซื้อกิน พ่อสอนว่า แค่ทำกินเราก็อยู่ได้แล้วแต่คนก็ไม่เชื่อก็วิ่งไปหาเงินมาซื้อกิน ใช่ไหมเออวันนี้แม้จะซื้อพริกแม้จะกินพริกเราจึงไปซื้อพริกเลยจะกินตะไคร้อย่าไปซื้อตะไคร้เลยจะกินข่าอย่าไปซื้อข่าเลย ไหมมันพึ่งตัวเองไม่ได้เลยงั้นเราจะพึ่ง เราจะพึ่งตลาดหมดเลยงั้นพึ่งตัวเองไม่ได้เราเรียกว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ต้องพึ่งตัวเองได้ ต้องมีกินมีอยู่มีใช้ก่อน แล้วไม่พูดถึงเงินพ่อไม่ได้พูดถึงเงิน ต้องมีขั้นที่ห้า นิสัยคนไทยคือศาสนาพุทธ ทำไมอ่ะต้องไปทำบุญก่อนจริงไหมทำบุญกับพระทำบุญกับผู้มีพระกาลีทำบุญกับผู้มีพระคุณ ก็ยังไม่พูดถึงเงินอีกถึงขั้นที่หกอีก ก็ไปทำทานพ่อบอกทานมีฤทธิ์เอาละอิสวะเกณฑ์ยิ่งให้ไปยิ่งได้มา แต่วันเนี้ยเราคิดอยากให้คนอื่นมานั่งให้ให้เราเนี่ยแต่เราไม่เคยคิดจะให้คนอื่นเลย แล้วใครจะมาให้เราว่างอ่ะใครก็มีใครให้เราหรอกจริงไหมอ่านี่คือขั้นที่หกคือทำทาน เราไม่พูดถึงเงินในขั้นที่เจ็ด คือมาแปรรูปเก็บรักษาหน่อไม้มีเยอะๆจะขายสด มันถูกอ่ะเราทำเปรี้ยวได้ไหมอ่ะไปตากแห้งแล้วต้มตากแห้งได้ไหมอ่ะเป็นหน่อไม้หน่อไม้แห้งก็ได้นี่คือการแปรรูปเก็บไว้นานและเก็บรักษาและได้เยอะแยะเลย ขั้นที่แปดถึงขายนั่นคือการยั่งยืนเป็นการก้าวหน้า แต่วันนี้ส่วนมาก คนจะมองก้าวหน้าก่อนไม่มองพื้นฐานก่อนพ่อสอนให้พื้นฐานก่อน คือสร้างสร้างบ้านต้องสร้างสี่เสาหลักให้มั่นคงก่อน คือทำให้พอกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็นก่อน แต่วันนี้เราสร้างบ้านแค่เสาเดียว คือทำอะไรทำอย่างเดียวทำอะไรอย่างเดียวบ้านเสาเดียวถึงไม่มั่นคงวันนี้ถึงไม่มั่นคง ถึงจะทำสุดหูลูกตายังไง แต่ก็ยังวิ่งไปซื้อกินอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่มั่นคง ก็ยังเรียกเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้อย่างนี้ก็เรียกว่าเศรษฐกิจตาโตหรือเรียกเศรษฐกิจทุนนิยม อ่าเป็นทุนนิยมที่ต้องวิ่งหาเงินมาซื้อ อ่าขั้นที่เก้าเราต้องมีเครือข่าย วันนี้แค่เรามีเครือข่ายเนี่ย ถ้าเรามีถึงขั้นที่แปดแล้วเนี่ยขั้นค้าขายแล้ว ขั้นที่เก้ามีเครือข่ายทุกวันนี้ขายง่ายนิดเดียวถ้าเรามีของแค่ปลายนิ้ว เราปลูกข้าวแค่พอกินพอ ใช่ไหมเออแล้วเก็บรักษาพันธุ์พืชของเราไว้พันธุ์ข้าวของเราไว้ แต่วันนี้พันธุ์ข้าวของเราเราไม่มีของเราเองเลยใช่ไหมพันธุ์ข้าวจากจากพื้นบ้านเนี่ย พอถึงหน้าน้ำหลากเนี่ยเขารู้ตัวเขาจะหนีขึ้นหนีน้ำเลย ข้าวจะไม่ท่วมน้ำแต่สมัยใหม่ข้าวท่วมน้ำหมดแหละเขาไม่หนีน้ำ อืมแล้วอ่อนแอเพราะท่านเราโดนตัดต่อพันธุกรรมมาหมดแล้วโดนก่อนย้างล้างพันธุ์มาหมดแล้ว เออแต่พันธุ์พื้นบ้านเราจะแข็งแรงกว่า แต่สูง สูงสูงอย่างน้อยสองเมตรอ่ะข้าวข้าวพื้นบ้านนะ สูงอย่างน้อยสูงคือสูงท่วมหัวเราอ่ะพูดง่ายๆ เออ เกษตรจริงๆแล้วทำไม่ยาก ง่ายนิดเดียวแค่ขุด แค่ขุดดินเอาต้นไม้ที่เราอยากต้องการไปปลูก ก็ปลูกได้แค่นั้นเองปลูกข้าวปลูกง่ายกว่าผักอีก อืมข้าวข้าวโยนโยนโยนไปเขายังงอกแล้วแค่มันหวานก็งอกแล้วข้าวเนี่ย เออ มันไม่ยากมันอยู่ที่เราเรายากเพราะเราไม่ได้ลงมือทำ ของทุกอย่างถ้าลงมือทำไม่มีอะไรยากเลย เออเพราะเราลงมือไปทำปุ๊บก็มีปัญหาปัญหานั้นทำไว้ให้เราแก้ปัญหามีทำไว้ให้เราแก้ไข ปัญหาเรามีไม่ใช่เรามานั่งเถียงกันปัญหาไม่ได้มีไว้ให้เราต้องมา ต้องวิ่งหนีถ้าเราวิ่งวิ่งหนีปัญหาเราคือคนแพ้ ถ้าเราสู้ปัญหานั่นคือคนชนะ อืมเพราะเขาเรียกว่าผิดเป็นครู ยิ่งผิดมากเท่าไหร่เราก็มีครูมากเท่านั้น ยิ่งลงมือทำมากเท่าไหร่ยิ่งมีทักษะมากเท่านั้น เราไม่ได้อ้างถึงความขาดแคลนพ่อถึงบอกว่า เอออย่าอ้างถึงความขาดแคลนไม่คิดจะทำงานอย่าอ้างถึงความขาดแคลนความขาดแคลนไม่เป็นปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน จงทำงานบนท่ามกลางความขาดแคลนนั้นให้สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์และสุจริตแต่ส่วนมากที่ผมผมเห็นทุกวันนี้ทุกคนมันพึ่งเทคโนโลยีหมดเลยไงพอพอขายนู่นขายนี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้คิดว่าแล้วมันจะแก้ไขยังไงได้มันจะทำยังไงได้โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมายเลย เราก็สามารถทำได้ จริงไหมนั่นคือ เราต้องไม่ไม่ขาดแคลนทั้งที่ว่ารอบตัวเรามีของอยู่แล้วเนี่ยนะ แต่เรามันมันไม่ได้มองของที่เรามีอยู่แล้วไง มันไม่ต้องวิ่งไปซื้อเขาทุกอย่างนั่นคืออ้างความขาดแคลนแล้ว แล้วถ้าเราอยู่อยู่ยอดเขา เราจะซื้อตะปูสักกิโลเนี่ยอยู่ยอดเขาเนี่ยต้องเดินทางครึ่งวันแล้วทำไงเราจะจะทำตรงนั้นได้อะจริงแล้วการเกษตรเนี่ย วันนี้เราทำการเกษตรแบบ หวังเงินหวังกำไรเกินไปถึงทำเยอะแต่จริงๆแล้วการเกษตรทำแค่พอกินแล้วก็อยู่ได้แล้วแต่ว่าปลูกพริกสิบต้นเรากินไหวไหมปลูกมะละกอสิบต้นกินไหวไหมปลูกมะนาวสิบต้นกินไหวไหมมันก็กินไม่ไหวหรอกเหงื่อก็บวมแล้วที่เหลือไปไหนอ่ะมันก็จะเป็นเงินให้เราได้แค่ทำเกษตรแค่ทำแบบ ขี้เกียจนี่แหละเออมีเม็ดพืชเม็ดไหนก็หวานหวานลงไปมันก็งอกให้เราเองเออ แล้วถ้าเราหวังเงินเป็นตัวตั้ง มันจะจะมีแต่การลงทุนเพราะต้องใช้มันต้องใช้มันต้องใช้มันมันต้องให้ให้มีผลผลิตเยอะๆจริงไหมแล้วก็ต้องลงทุนเยอะๆเออจะใช้ที่เยอะๆอย่างจริงแล้วทำแค่ แค่จุดเล็กๆอ่ะแค่ก็รอบบ้านเราเนี่ยก็พอแล้วก็อยู่ได้แล้วเออมันก็อยู่ได้แล้วการการทำเกษตรมันไม่ยากเลยการทำเกษตรมันง่ายนิดเดียว เวลาเราจัดการเวลาวันนี้เราต้องการปลูกอะไรบ้างอ่ะ ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน แค่เราปลูกวันละอย่างแค่ร้อยวันพอ รอบบ้านแล้วเนี่ยได้ร้อยอย่างแล้วนะวันนี้ปลูกพริกปลูกนี้ปลูกตะไคร้ปลูกนี้ปลูกข่าหรือนี่ปลูกขิงปลูกปลูกนี้ปลูกกล้วยปลูกมะนาว ร้อยวันอ่ะมันได้ร้อยอย่างถามว่าเราพอกินหรือยังอ่ะทำการเกษตรแค่นี้เองง่ายๆรอบๆบ้านนี่แหละ
ครับสรุปได้ว่านี่เป็นแนวคิดหนึ่งนี่มาฝากกันนะครับ เป็นแนวคิดตามศาสตร์พระราชาที่ท่านมองเห็นกระจ่างแล้ว ท่านได้ปฏิบัติจริงแล้วนะครับ ขอขอบคุณท่านป๋าอวบนะครับ อาจารย์จงกลป่าไพลิน เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ นี่เป็น อี พี หนึ่งคอยพบ ต่อไปนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ จากช่องหัวหงอกติดดิน ครับ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ คิดว่ามีประโยชน์ไม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ